อืมวิญญาณฉัน
วิญญาณเธอเจ๋งสุดๆเลย
ฮะ
ใช่ ใช่เลย วิญญาณนกกระเรียนเพลิงของฟีบี้อย่างเท่เลย
อืมอืม
เออเออเออ
นกกระเรียนเหรอ
ฮะกลับมาแล้วเหรอจีจี
ฮะ
เออเออ
จับวิญญาณได้แล้วใช่ไหม
เออฉัน
ดูท่าจะยังไม่ได้
เออ
ไม่อย่างนั้นคงไม่ทำหน้าแบบนี้หรอก
เฮ้ย แล้วจะให้ทำไงดีอ่ะ
ในโลกนี้มีวิญญาณมากมายหลายแบบ
โอ
พวกมันอยู่ทุกหนแห่ง
้
อันนี้รู้ครับแต่ไม่มีพลังวิญญาณที่ผมปลุกได้เลย
อย่าไปพึ่งพาฟังก์ชันค้นหาของ G-Watch สิ ลองเชื่อในหัวใจตัวเองดู
หัวใจเหรอ
หัวใจเลยเหรอ
หืม เชื่อในหัวใจฟังดูคลุมเครือไปหน่อยอ่ะ
อืม วิญญาณเหล่านี้อยู่ในโลกมานานนับหมื่นปี
เออ
พลังของพวกมันยังคงเป็นสิ่งลึกลับ บางทีตอนที่นายเลือกวิญญาณ วิญญาณอาจกำลังเลือกนายอยู่ก็ได้นะ
อืม วิญญาณเลือกเราในขณะที่เราเลือกวิญญาณ
จีจี
หืม
เรามีสมาชิกใหม่ด้วยนะ
โอ้
อืม
สวัสดี
ฉันชื่อฟีบี้
<laughs> สวัสดีฉันชื่อจีจี
ส่วนฉันเอสแดดดี้ยินดีที่ได้เจอนะ
เราเคยเจอกันมาก่อนไหมนะ
ใช่จ้ะขอบคุณที่ช่วยเมื่อคืนนี้นะ
อ๋อใช่แล้วเมื่อคืนที่เล่นดอทบอล เอาจริงเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
จีจี
โอ้
โอ้
ฟีบี้สุดยอดมากวิญญาณเธอคือนกกระเรียนเพลิงสุด
อืมอืม
อืม
แกร่งเป็นวิญญาณหายาก
หายากเหรอ
จีจีการ์ดวิญญาณแบ่งเป็นสี่ระดับธรรมดาดีหายากและตำนานซึ่งสะท้อนถึงระดับพลังของวิญญาณและรูปลักษณ์ที่ต่างกันด้วยนะ
โอ้มันซับซ้อนจังเลยอ่ะ
อย่างเช่นวิญญาณน้ำแข็งที่เราจับได้เมื่อเช้านี้มันอยู่ในระดับหายากนะ
โอ้
จีจีนายบอกว่าอยากเป็นอพอลโลซันแต่ทำไมนายรู้เรื่องวิญญาณน้อยจัง
อือ ใช่เลยใช่ฮ่าฮ่า
เออ
<laughs>
เออเออ เอออืมฉันจะไปตามหาวิญญาณและจะไม่กลับมาจนกว่าจะจับได้ด้วยอืม
หา
ฮะ
เอ
อืม
เออ
อเออ
อืม